วันนี้มาที่
เจ้าของร้านเจ้าของร้านรอเราเอง
ครับ ที่ดินลุงเจริญเนาะทำตามเศรษฐกิจพอเพียง
อ่า
ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ <chuckles> มีอะไรบ้างครับลุงมีที่ปลูกไว้
มีหลายอย่างเลยครับโหระพากะเพราอันนี้เรียกใบชะพู
อ๋อใบชะพลู
ใบชะพูสำหรับแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
ครับ อันนี้มันมัน เม็ดแตงแตงโมแตงอะไรเวลากินมันหวานมันจะขึ้นแล้วมันเองเงี้ยนะ
อ๋อ
ธรรมชาตินะ
ครับ
นะ เดี๋ยวดูก็ได้ครับพี่นะ
อืม อันนี้กะเพรานะครับ
กะเพรา
อันนี้ต้น เอ่อมะนาวไหมครับอ๋อ แสดงว่าเป็นมะนาวที่ขึ้นเองใช่ไหมครับ
มะนาวขึ้นเองใส่ในกระในถังอย่างนั้นน่ะแล้วก็ฝังไปอันนี้โหระพา
อ๋อ ครับ โหระพานะครับอ๋อ
อ่าแต่กะเพรานี่หลายหลายต้นหลายต้น
ครับครับ
น้ำแตงพวก
อืม
ผักโรยไว้มันขึ้นมันเองอ่ะนะ
อ๋อ ผักโรยไว้ขึ้นเองนะครับ
อ่า
อันนี้พริกไหมครับ
พริกพริกพริกเพิ่งจะขึ้นขึ้นลง
อ๋อ พริกจินดาเนาะ
พริก
ใช่ไหม อืม
พริกตามชาวบ้านเขาเอามาขายแล้วก็มันเอาเม็ดมันเท่าโรย
อ๋อ อ๋อ ได้ได้ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมอาจจะมาขอไปสักสองสามต้นนะครับ <chuckles>
ได้ครับ เอาได้ครับเยอะเลยนะอยากจะ
ว่าไม่วันหลังครับวันหลังเดี๋ยว <chuckles> วันวันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมา
มันแน่นมันแน่นเกิน
ครับครับ เดี๋ยวจะลองขอไปปลูกที่บ้านพอดีผมก็ทำเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนครับ
อ่า อันนี้พวกมะเขือเพิ่งจะปลูก
เออ อ๋อ
เพิ่งจะถมดินใหม่นี่ก็เลย
อ๋อ
ปลูก
ครับนี่มีขี้วัวด้วยเนาะ
เอาขี้วัวปน
ครับครับ
ขี้วัวแห้ง
อืม ครับ อันนี้ก็จะเป็นชะอม
ชะอมชะอม
อืมเวลาทอดไข่เนาะ <chuckles>
ครับไข่ ไข่ทอดไข่นี่
เออแล้วก็ต้ม จิ้มน้ำพริก
อ่า
มะเขือ
อ่า
โอ้ทำไว้ตลอดแนวเหรอครับ
ไม่ตลอดแล้วก็ถึงตรงนี้
เหรอ
น้ำมันไม่มี
อ๋อตรงนี้ก็มีมุมพักผ่อนด้วยนะ
อ่าเราลองเข้าเข้าเข้าไปตรงนั้น
อืมครับครับ อืม อันนี้อะไรครับว่านอะไร
อันนั้นเขาเรียกไอ้ต้นคูณนะคูณเหมือนยังก็คล้ายๆ
ต้นต้น
คล้ายๆเผือกพวกบอนพวกอะไรแต่อันนี้ไม่คัน
อ๋อ อ๋อ
กินดิบได้
อ๋อ
มันมันย้ายมาใหม่ๆมันร้อนมันเพิ่งจะ เริ่ม
เอ่อรากมันกำลังเริ่มติดเริ่มอะไร
อ่าเพิ่งจะเริ่มติด
ครับผมอืม ครับขอบคุณลุงมากเลยครับ
ครับครับ
ครับสวัสดี
มีปลูกไปตรงนู้นนะเราเลาะไปนู่นนะปลูกปลูกอ่าเราไปนู่นเรารัวไปนู่น
อ้าวแล้ว อ๋อมี <chuckles> เออ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวมาจะมาถ่ายอีกนะครับ
ครับ
ขอบคุณคุณลุงมากเลยครับพอดีผมจะได้เอาลงใน
ครับครับครับ
อ่ากลุ่มเกษตรให้เพื่อนๆได้ดูกันครับครับสวัสดีครับ
ครับ